สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ที่กำลังรับชมเพจแจ็คสามัญชนครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้อง มาจุดเช็คอินในช่วงเทศกาลปีใหม่ของอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษเฮาครับ หม้องถ่ายรูปก็สิอยู่บริเวณประตูหลวงหาญนี่แหละครับ ผู้ใดผ่านมาเส้นทางนี้ก็อย่าลืมแวะเช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้ผมในครั้งต่อๆไปนำเด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน